ครับทดสอบนะครับเตาอบหมายเลข1188นะครับชุดนี้ก็ทำสีใหม่นะครับแล้วก็ตัวตะแกรงรูเนาะเป็นขนาดใหญ่ที่สุดนี่คือเขาเรียกว่า4 มิลเนาะ ก็เหมาะสำหรับงานที่ต้องการลมร้อนขึ้นแบบเร็วๆสินค้าที่ใหญ่กว่า รู4 มิลก็ น่าจะเป็นเหตุ น่าจะเหมาะที่สุดนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นสภาพรอบด้านเนาะ ส่วนสำคัญก็ หัวเป่าตัวนี้นะครับอะไหล่ทั้งหมดเกือบจะเป็นของใหม่เนาะ อันนี้ที่วัดอุณหภูมิอันนี้สวยเลยนะครับ เป็นมือสองนะครับ โครงเหล็กมือสองแต่กลไกต่างๆเป็นของใหม่เหมือนเดิมนะครับทีนี้ ก็ไปถึงก็ ต่อสายแก๊สเข้าถังนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กที่หน้างานเดี๋ยวมาเริ่ม ที่เปิดวาล์วที่ถังที่สุดนะครับตัวนี้ ต่อไปก็โยกเบรกเกอร์ขึ้นครับ จังหวะต่อไปนำคบเพลิงครับ คบเพลิง เรามา ชุบน้ำมันเบนซินนะครับแล้วก็เดี๋ยวจุดไฟแช็กนะครับจะได้ติดง่ายนะครับ ลอกคบเพลิงเข้าไปด้านล่างนะครับเร่งวาล์วไปด้วยนะครับแป๊บเดียวติดละเวลาดับก็แหย่เข้าไปด้านข้างนะครับตัวนี้ โอเค ค่อยๆเร่งวาล์วขึ้นนะครับตัวนี้ สังเกตดูขอบจานสีเงินตัวนี้นะครับก็ เร่งไปไฟแลบเยอะๆให้เบาลงหน่อยนะครับ ดูขอบจานสีเงินนะครับ ไฟไม่แลบก็ถือว่าใช้ได้ละ ก็ปล่อยเครื่องเขาทำงานไปนะครับเดี๋ยวเราจะเร่งเพิ่มขึ้นก็มาเร่งที่วาล์วตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิกันนะครับ ค่อยๆขึ้นมานะครับ20 30ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาอีกอันหนึ่งมาวัดด้านหลังให้ดูนะครับตัวนี้ นะครับ ทดสอบดูนะครับ ก็ค่อยๆไปนะครับตัวนี้ค่อยๆเร่งขึ้นไป เดี๋ยวจะลองเร่งความร้อนเพิ่มขึ้นอีกนะครับ มานี้นะครับค่อยๆไปนะครับ ลมร้อนก็จะตีขึ้นมาตอนนี้ข้างหลังน่าจะเยอะ เพราะว่าไม่มีของเนาะ มาที่ประมาณ50 องศานี่นะครับ ค่อนข้างร้อนนะครับ ครับ นิ่งเลยนะครับประมาณนี้ เปิดมา3 นาทีประมาณนี้นะครับ นี่น่าจะขึ้นมาพอสมควรละ60 องศา นะครับค่อนข้างร้อนนะครับ ข้างหน้าลมมันเลยเนาะนะครับ30 กว่านะครับ ประมาณนี้นะครับลมมันเลยเนาะเดี๋ยวเราใส่ของก็จะกวนมาข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ดันดันดันความชื้นขึ้นมาเป่าทิ้งไปในอากาศนะครับตัวนี้ ก็ หลังจากที่เครื่องทำงานไปแล้วนะครับ สมมติว่าตอนนี้ของเราแห้งแล้วอยากจะปิดนะครับ แล้วก็มาลดวาล์วก่อนนะครับ ปิดมาจนสุดนะครับแก๊สจะดับก็จะกลายเป็นลมเย็นนะครับ จังหวะลมเย็นนี่ก็จะ เป่าลมไล่ลมอุ่นๆ เป่าทิ้งไปที่ตัวโครงนะครับ ก็เปิดไว้ประมาณ 5 นาทีแล้วค่อยปิดนะครับ เวลาปิดก็โยกเบรกเกอร์ลงแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นก็มาปิดวาล์วที่ถังนะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ การใช้งานง่ายๆ ประมาณนี้ครับผม